ว่าเอาง่ายคือวัดฝีมือวัดสายพันธุ์ว่า ตัวเองเนี่ยนะครับอยู่ในระดับ แนวหน้าหรือยังนะครับก็คืออยากจะเจอกับพี่โอแบบนี้แล้วก็คือชี้ประเด็นมาตรงกับพี่โอเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ติดตีกันเนี่ยนะครับอย่างที่บอกคือผมถึงยอมรับน้ำใจ นะครับความ จิตใจของเสี่ยปอตรงนี้มากนะครับแล้ว โอ้โหปล่อยหางไปเนี่ยนะครับวันนี้นะมันก็ไม่ได้แบบ น่าเกลียดอะนะครับผมบอกสีคือมันผลัดกันวิ่งนะครับตอนแรกอะผมพูดจากใจนะผมดูผมไม่ได้ไปที่สนามผมดูถ่ายทอดสดผมกลัวไปแล้วผมกลับมาไม่ทัน นะครับ เจ้านครหลวงวิ่งก่อน คือผมยังมองว่าเจ้านครหลวงมันจะกลัวแข้งหรือเปล่าเวลา มันออกแข้งดีกว่านะแต่ว่ามันเวลาวิ่งเนี่ยมันวิ่งแบบคือลนลานอะเวลาพอมันโดน จะป๊อกแป๊กทีนึงมันก็วิ่งออกแล้ววิ่งออกแบบลนลานเนี่ยนะครับก็มองคือมันก็มองหลายๆมุมนะแต่เราคือผมเป็นคนเล่นแล้วมองกิริยาไก่เงี้ยผมมองมันแบบเฮ้ยกลัวแข้งหรือเปล่าวะนะครับแต่มันออกแข้งดีๆกว่าเจ้านครหลวงออกแข้งดีๆกว่านะครับตอนวิ่ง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 เนี่ยนะครับสักพักหนึ่งจะปกแป๊กวิ่งมั่งนะครับจังหวะที่มันตีได้เนี่ยนะครับช่วงท้ายอันแรกเนี่ยนะครับ จากสองหนึ่งต่อห้าสองลองอยู่ขนาดนี้นะไม่หนีด้วยนะราคาเนี่ยนะครับปอนปล่อยอยู่ประมาณเจ็ดสี่สองหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วปล่อยหางไปก็คือไม่ได้หนีมากนะอยู่ประมาณสองหนึ่งต่อห้าสองอยู่เบียดเบียดอย่างเงี้ยประมาณสิบกว่านาทีสิบแปด สิบห้าถึงสิบแปดนาทีเนี่ยนะครับราคามาฉีกเป็นสามหนึ่งสี่หนึ่งจังหวะปลายอันเท่านั้นเองนะครับหมดอันแรกเนี่ยสี่หนึ่งในแย่งอันรองนะครับในไลน์นะในไลน์กลุ่มสามหนึ่งต่อเจ็ดสองต่อนะครับสี่หนึ่งรองนะครับแต่สนามอะผมจะบอกให้สามหนึ่งต่อเจ็ดสองรอง นะครับสนามเนี่ยไม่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 เหมือนในไลน์กลุ่มนั้นในไลน์กลุ่มต่อแพงกว่านะครับแต่อย่างเราต้องเข้าใจในไลน์กลุ่มคือคนอยู่ไม่ดีก็ต้องดิ้นรนอ่ะมันไม่เหมือนสนามอ่ะนะครับก็คือต้องยอมต่อแพงนะครับผมก็ต่อสี่มันรูดเลยเหมือนกันนะนะครับได้สี่มาก็ไม่ถึงแสนนะครับก็นี่แหละ พอเข้ามาอันสอง มันคนละม้วนเลยไก่อันแรกมันแทบไม่ได้ตีกันมาตีกันช่วงไปอันนิดเดียวนะครับเข้ามาอันสองเนี่ยครับมันฉายรวดเดียวไก่โอ้โหยืนหมดสภาพอะหักไปหักมาเนี่ยนะครับ คนเขามองแพ้อันสองด้วยหรือเปล่านะครับก็บางคนก็เล่นเอาเอาได้ลอง อันสองอันนะได้ลองห้านะครับได้ลองหกได้ลองเจ็ดนะนะครับแต่สามอันเนี่ยนะครับสามอันเนี่ยเอาได้ต่อสองได้ต่อสามไว้เลยนะครับอาสามเขามองว่าสามอันแพ้แล้วก็จริงๆนะครับเข้ามาอันสามแพ้นะครับโอเคเดี๋ยวผมโทรสัมภาษณ์พี่โอเลยนะครับเกี่ยวกับ ข้อมูลของเจ้านครหลวงเอาแบบเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ อนาคตของเจ้านครหลวงความเป็น ความเป็นไปได้นะครับของเจ้านครหลวงตอนนี้นะนะครับคือคนจะได้หายสงสัยนะครับแล้วก็จะได้ติดตามนะครับ โอเค คนที่เข้ามาแล้วรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเขาหน้าจอกดหนึ่งนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วย นะครับ อย่าลืมนะครับอันนี้นะครับมี กดเลยนะสวัสดีครับพี่โอสวัสดีครับ
ครับ
ครับพี่โอ วันนี้นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเจ้านครหลวง โอ้โห
ครับ
พี่โออันนี้ผมพูดจากใจนะผมไม่ได้ไม่ได้ไปแต่ดูถ่ายทอดสดเนี่ย อันแรกเนี่ยมันถ้าเกิดมองว่าไก่มันไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันกันมากนะพี่ช่วงต้นๆน่ะ
ครับ
จะมีช่วงปลายช่วงปลายอ่ะพอได้ตีแล้วราคาก็ฉีกไปเลยสักหน่อยนึงแต่ก็ยังดูไม่เยอะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
เออแล้วอันสองเนี่ยพี่ โอ้โหมันตียังไงอะพี่โอ้โหสุดยอดเบอร์แข้งเลย อ่าฮะพี่โอต้องถามอย่างนี้พอชนะแล้วมีคนติดต่อทาบทามมาบ้างหรือยังครับพี่
ก็ก็มีบ้างครับ
ก็มีบ้างใช่ไหม โอเค
ครับ
เดี๋ยวคราวนี้ผมจะถามข้อมูล ลึกๆหน่อยของเจ้านครหลวงครับพี่เจ้านครหลวงพี่โอพอรู้ไหมว่ามันเป็นไก่สายไหนอะไรยังไงครับ
ครับ คือตามที่คนพอเขาก็บอกว่าแม่แม่ทางแม่เป็นสายของสสเซม
ครับ อ๋อทางโกเซมนะครับ
โอเซมใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนพ่อก็เป็นสายของมหานครของสจโบอาลาดิน
อ๋อพ่อเป็นสายสจโบนะครับแม่เป็น
ใช่
โกเซมฟาร์มนะครับ
ใช่ครับ
แล้วไก่เนี่ยเอ่อพี่โอยืนยันว่ามันยังอายุอ่อนมากใช่ไหมพี่
ใช่ครับเพราะว่า
เอาคร่าวๆ
ขนปีกขนอะไรมันยังเลี่ยมขนหน้าขนอะไรคือเลี่ยมหมดเลยครับ
เออ
แล้วก็แล้ว
คร่าวๆมันสักประมาณกี่เดือนได้พี่
ก็น่าจะอยู่ในในเกณฑ์ประมาณ
สิบสามเดือนสิบสองสิบสามเดือน
ปีนึงอะประมาณเนี้ยครับ
นะครับประมาณสิบสองสิบสามเดือนนะครับ
ใช่ประมาณเนี้ยครับเพราะว่าไก่ไก่ ไก่เขาก็ซ้อมคือเจ้าของเดิมเขาก็ซ้อมไม่ได้เยอะอย่างที่ผมว่าที่แรกเขาก็ซ้อมน็อกซ้อมน็อกแล้วเขาก็ไปเอาไปตีเลยเลี้ยงไปตี
ครับ ครับ แล้วเขาก็ตีหนเดียวด้วยพี่โอก็ไปเห็นแล้วก็ซื้อมา
เขาเลี้ยง
อ่าฮะ
ใช่เขาก็ตีแค่หนเดียว
ครับ พี่โอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวคราวนี้ผมจะถามถึงวันที่พี่โอเห็นคลิปแล้วพี่โอชอบเนี่ยพี่โอชอบเห็นคลิปแล้วชอบชอบมันตรงไหน เจ้านครหลวงครับวันนั้นน่ะ
ก็คือชอบชอบด้วยเบอร์แข้งอะครับ
อ๋อเห็น
เบอร์แข้ง
ครับ
อ่าเป็น คือตอนที่น้องก็ถ่ายมา
ครับ
นะมันก็เป็นช่วงปลายปลายและท้ายบ้างอะ
ครับ ก็คือจะเห็นว่าเบอร์แข้งมันดีมากถูกต้องไหมครับพี่
เลย อ่า
ครับ
แต่วันนั้นนะแต่แต่วันนั้นนะเขาไอ้นี่จริงๆอ่ะเขาตียกนะ
เขาตียก
วันที่ผมซื้อเนี่ย
อ่า
คือมันตีแค่เหมือนกับเขาไก่อ่อนอ่ะ
ครับ
คือเจ้านครหลวงเนี่ยมันเป็นไก่อ่อนเขาก็ขอตีแค่ยกละยี่สิบนาที
อ๋อยกละยี่สิบนาทีตีกี่ยกพี่ อ่า
แล้วคู่ต่อสู้เป็นไก่ลูกอายุ
ครับ
พอมันไปเช็ดน้ำมันก็ฟื้นพอยี่ยี่สิบนาทีทำท่าจะงอมๆหน่อยก็หมดยกอย่างอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่าครับ
มันก็เลยเลย
ก็เลยยกกัน
วันนั้นก็
ฮัลโหลครับ
เลยเสมอกัน
อ่าโอเคพอเสมอกันแล้วพี่โอติดต่อเห็นคลิปแล้วนะครับชอบที่เบอร์แข้ง นะครับติดต่อทาบทามแล้วก็ซื้อมาในราคา
ใช่ ใช่ครับ
หกหมื่น บาท นะครับแต่ต้องบอกว่าที่พี่โอซื้อมาเนี่ยเราเห็นแต่คลิป
ใช่ครับ
แต่พอซื้อมาแล้วเนี่ยพี่โอเอามาฉะหน้าเนี่ยฉะนานไหมพี่
ใช่ครับ
มาเปิดหน้าเลี้ยงใหม่เนี่ย
ก็ฉายกมามาเอามาเอามาเออเอามาพอแผลหายแล้วก็มาเตะ ยกเดียว
ครับ ยกเดียว
แล้วก็ใช่แล้วก็เลี้ยงออกติดหาคู่ติดมาจำเลย
ครับแล้วพอ เอามาฉะยกเดียวพี่ พี่ชอบแล้วว่ามั่นใจมันตรงไหนหรือว่าคือเลยเอาออกมาติดมัดจำตีร้านเลยพี่
ใช่ครับก็คือก็ชอบมันมันก็เป็นไก่ที่อย่างที่เห็นว่าเนี่ยก็มีเป็นไก่หลบหลีกพอมี ประมาณนี้แล้วก็เวลาจังหวะที่ มันหยุดวิ่ง
ครับ
มันจะเป็นไก่ที่ถึงตัวแล้วก็จิ้มตีหน้าตี ตีกระเดือกตีบ้องหู
ครับตียืนไม่อยู่เลย
คือมันจะถ้ามันตีพม่าด้วยกันนะเนาะมันจะไม่ไม่จ้องให้ผู้สู้ไม่ไม่ค่อยมีผู้จังหวะให้ผู้สู้เตะอะไรประมาณนี้
ครับ
เพราะมันจะมันจะเข้าถึงตัว
ครับ อ๋อก็ที่พี่โอคุยกับผมว่าเอ่ออ่านทางว่าเราน่าจะตีเขาก่อนก็คือประมาณนี้ถูกต้องไหมพี่ก็คือเขาจะตีเราเนี่ยเราก็พาเขาวิ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
อ่า
พอมันหยุดวิ่งปั๊บมันก็เป็นตัวเดินเข้าไปทำก่อนก็เลยมองว่าเราได้โอกาสตีก่อนอ่าฮะ
ใช่ครับ ใช่
โอเคตอนแรกผมบอกตรงคือเราผมไม่ได้เห็นคลิปไม่เห็นอะไรเจ้านครหลวงผมก็ยังมองพอพี่โอพูดผมก็ยังคิดว่าเป็นไก่เร็วนะ นะฮะเป็นไก่เร็วเป็นไก่ชิงจังหวะตีก่อนแต่พอวันนี้ปล่อยไปโอ้โหเฮ้ยมันวิ่งเลยอ่ะผมก็แปลกใจพี่โอ <laughs> เอาเลี้ยงมาล่อด้วยอ่าฮะ ครับผมแล้วเอ่อพอ ไปอ่านทางคือ วันที่เรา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 ฉะหน้าแล้วเราออกไป
ครับ
ติดมาจำนะพี่พี่ไปเห็นเห็นตัวปอนับทองพี่อ่านเขายังไงตอนแรกเห็นคลิปเขาไหม
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นนะ
ไม่ไม่เห็นอะไรเลยจนมา
ครับ
จนมาตอนหลังคือมีแบบสมาชิกอะไรในกลุ่มส่งมาลงในกลุ่ม
ส่งให้ดู ครับ
ใช่
แล้วถ้าเกิดตอนแรกพี่โอไม่ไม่ไม่เห็นคลิปเขาเนี่ยพี่โอพี่โออ่านยังไงพี่ ผมอยากรู้ข้อมูลตรงนี้แหละเป็น
ก็
เป็นวิทยาทานให้พี่น้องชาวไก่ชนด้วย
อ๋อก็ก็คิดว่าคือก็มองจากทรงทรงไก่อะเนาะมองจากทรงไก่ทรง
ครับครับ ครับ
ก็คือมองจากสภาพผล อะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
ก็ก็คิดว่าเป็นไก่ที่ ที่แบบจะเป็นยืนยืนตีเปิดให้เราตีอะไรประมาณนี้
อ๋อเราก็มองว่าเขาจะเป็นไก่ยืนเปิดเปิดให้เราตีด้วยใช่ไหมถ้าเกิดตามมองมองตามขนตามลักษณะของไก่เนี่ยตามประวัติเอาไว้คือประสบการณ์ที่เราเห็นมาว่าไก่ลักษณะเนี้ยนะครับขนแบบเนี้ยอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นไก่ลักษณะนี้พี่โอก็มองว่าอ่านเราอ่านทางมาแบบนี้
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
อ่าฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัดสินใจตีกันเนี่ยนะครับ แล้วคือผมอยากรู้อีกอย่างหนึ่งพี่พอไก่ได้คู่แล้วเนี่ยนะครับพี่โอมีขอเลี้ยงอะไรยังไงบ้างพี่
ก็
เลี้ยงกี่วันดีกว่า
จากที่ได้คู่แล้ววันนั้นมัน มัน
ครับ ฮัลโหลครับพี่โอ ฮัลโหล พี่โอเสียงมันเสียงมันหายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรไปใหม่พี่แป๊บหนึ่ง
อ่า